สวัสดีครับ พบกับช่อง รวมช่องหรรษานะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น เบนเท็น Ultimate Alien นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่น ถึงเวลาของฮีโร่ ผมจะมาเล่นตรงนี้ครับ เพื่อเก็บเงินแล้วก็ไปอัพ เพื่อไปอัพเลเวลให้กับแรดครับ และผมเพิ่ง เลเวลหนึ่งอยู่ครับ สุขภาพก็แค่สี่สิบเองครับ ต่อไปผมได้เจอแรดกับแรดครับ เอาแล้วนะครับ ผมจะสู้แรดกับแรดครับ เลเวลสี่สิบเหมือนกันครับ ผมไม่กลัวครับ ตอนที่ผมสู้เมื่อกี้เนี่ยครับ เป็นเลเวลสี่ครับ ผมเกือบตายเลยครับ พลังแปดสิบครับ เลือดเยอะเหลือเกินครับ ไม่สนแล้วครับ ไม่สนแล้ว ไม่อู้อู้ นี่แน่ฮะเก่งเลย มาเลย มาเลย คนละไซส์กันนะเพื่อน มา อืม รอบสอง เอ้า เอ้ย ลืมไปซะสนิทเลยว่ามันมีรอบสองด้วย โอ้ มันมีรอบสอง ดีนะ save เลือดไว้ เอา save เลือดไว้ก่อน save เลือดไว้ก่อน อี save เลือดไว้ก่อน อืม กลัวแล้วจ้า ไม่กลัวหรอก มาเลย จะจิ้มให้ไส้ขาดไปเลย มาเลย มาเลย เอาเลย นี่นะทะลุก่อนหมื่นไหม หมื่นแล้วหมื่นแล้วหมื่นแล้ว เออหมื่นแล้ว โอ้โหสวยแล้ว โอ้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 ฟ้าผ่าเออ มา เออโอ้โอ้ฟ้าผ่าอู้เจ็บ ตายไปซะ แหลกไปซะเออ อู้ อู้อู้สวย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 โอ้ แหลกไปซะอือในที่สุดก็ชนะแล้วครับ เห็นไหมครับ ในที่สุดเราก็ชนะเคลวินได้ครับ ต่อไปดาซีครับ ได้เจอกับทอมัสเยลโล่ครับ ได้เจอกับอามาเยลโล่ครับ พูดผิดครับ มาครับผมไม่กลัวครับ มันจะมันจะตัวใหญ่แค่ไหนเชียวครับ นี่ครับ ตัวเล็กปะทะกับตัวใหญ่ อู้อ้ออู้โอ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 ้ปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โอ้เจ็บ นี่นะ ไม่สนแล้วนี่เบา เบาไปใช่ไหมเบาไปใช่ไหมนี่เห็นไหมครับชนะแล้วครับโอ้โห ง่ายนิดเดียวครับโอ้โห มีสี่รอบครับ ต้อง save เลือดไว้นิดนึงครับแต่ผมไม่ save ครับ อ๋อ ไม่ save ครับ ไม่ save ครับ เอาละครับตอนนี้ครับ แหลกไปซะ แหลกไปซะนี่เห็นไหมครับเกมแล้วครับโอ้โห ในที่สุดผมก็ชนะสองตัวแล้วครับเหลืออีกสองตัวนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ ผมเป็นแรดครับเขา ultimate ฮิวมังกรซอครับผมหนีตัวเล็กครับเสียเปรียบครับโอ้โอ้ใส่ทีเดียวแรดปิวเลยครับ โอ้อุ้ยเอ้ยอุ้ยขยี้ให้แหลกโอ้เจ็บ นี่ตายซะ ตายซะเอ้ย เออเออ อุ้ย รุนแรงมาก เอาซิเอาเลย โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็บ อุ้ยเกือบตาย เย่ชนะแล้วแต่เลือดเหลือแค่นี้เนี่ยจะชนะใครได้ไหมเนี่ย อู้ Water Hazard โอ้ยแย่แล้วป้องกันอย่างเดียวเลย ป้องกันก่อนไม่ไหว ป้องกัน <laughs> เอออย่าอย่าใจเย็นโอ้โห มันท้าเราไม่ยอมแน่ เออโอ้ เออ กลัวเหมือนกันนะเนี่ย เออขอเพิ่มพลังชีวิตก่อน อู้กลัวกลัวเฮ้ยอย่าอย่านะ เออ ขอละ เออ อุ้ยอุ้ยเสียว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  โอ้สวยแล้วอ่า เฮ้ยผมต้อง save ตัวเองก่อนนะครับผมไม่ไหวครับ นี่อุ้ย อุ้ยดีนะรับดีนะป้องกันโอ้ เออมันจะเกินไปแล้ว Water Hazard ฮะ ฮะโอ้ มันเกินไปแล้วเกินไปแล้ว ตาเราว่าเกินไปแล้วเกินไปแล้วอือ ไม่ออกมือแล้วนะ โอ้ สวยแล้วเออ อุ้ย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 ตาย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  โอ้จบเกมจบเกม หมดกันเอาค้างครับ ไว้ค้างครับ ค้างครับ ขออภัยนะครับทางนั้น ขอขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ